สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์โครงสร้างของ
โครงสร้างของจุดรอรถ
คณะ
จุดรอรถม่วงนะครับผมในคณะ
วิศวกรรมศาสตร์
พูดแทนเกียรติเลย
ก็ผมคิดว่าก็มีทั้งจุดที่เหมาะสมแล้วก็ไม่เหมาะสมในการสร้างนะครับสำหรับจุดที่ผมคิดว่าเหมาะสมนะครับ ก็คือการเลือกใช้เหล็กในการใส่สายไฟนะครับ เพราะว่าที่อื่นเขาจะใช้ท่อ PVC ซึ่งไม่ทนทานต่ออื่นๆครับ ก็ต่อครับ
ก็ในส่วนของวัสดุที่ทำนะครับ จะมีกระจกแล้วก็เป็นปูน เป็นหินอ่อนที่ built-in เข้ามาแล้วนะครับ แล้วก็จะเป็นไม้แล้วก็เหล็กนะครับผม เป็นตัวโครงยึดครับ แล้วก็จะมีฝ้ากันความร้อนครับที่เป็นฉนวนอยู่นะครับผม
ก็คิดว่าเหมาะ
ส่วนการปรับแต่งที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงที่จะให้มันดีขึ้นได้นะครับผมก็คือเป็นส่วนของไม้ตรงนี้นะครับผมเพราะว่าหากใช้ไปเป็นระยะเวลานานมันจะมีการผุกร่อนได้นะครับผมอาจจะเปลี่ยนเป็นเหล็กหรือกระจกมาใส่แทนได้ครับ เดี๋ยว
ครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ผมเอกอนันต์กระทจันทร์ 660610857 ครับ
ครับผมศิลวิทย์แก้วมาคูณ 660610852 ครับ
ผมวิริยาโคชหิน 660610846 ครับ